ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ WishTalk นะคะก็นะคะได้โอกาสค่ะ มาพาทุกท่านนะคะ มาพบกับนักเขียนคนล่าสุดของเรากับผลงานเล่มล่าสุดของสำนักพิมพ์วิชนะคะค่ะ คือหนังสือคัมภีร์บริหารธุรกิจสู่ความยั่งยืนค่ะกราบสวัสดีอาจารย์วีรปรัชญ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบุ๋ม
ค่ะ ค่ะ เล่มนี้ออกไปได้ต้นเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ feedback คะอาจารย์
ครับ ก็ดีมากครับ ก็มีคนติดตามแล้วก็ซื้ออยู่เยอะพอสมควรเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ข่าวว่าหนังสือเล่มนี้ขึ้นอันดับ 6 ด้วยนะคะของชาร์ต
ครับครับ
C1 Book Center
ครับ ครับ
ค่ะ ทั้งที่เป็นผลงานเล่มแรกในชีวิตของอาจารย์วีรปรัชญ์เลยนะคะ อยากให้อาจารย์แนะนำนะคะให้
ใช่ครับ
ประวัตินะคะ เป็นที่มาที่ไปเป็นใครทำอะไรยังไงถึงได้มาออกหนังสือเล่มนี้ได้ค่ะอาจารย์
ครับ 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 ก็ ขอแนะนำตัวนะครับว่าผมชื่อวีรปรัชญ์ สิงห์สัตย์นะครับ ชื่อเล่นชื่อวิทย์ครับ เดิมทำ เป็นพนักงานนะครับ เป็นผู้บริหารในบริษัทเอกชนนะครับ ก็มีความตั้งใจในการที่อยากจะเป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษานะครับ ก็มาเป็นได้อยู่ 10 ปีแล้วครับนะครับ ก็รู้สึกว่าการที่เราทำงาน เอกชนแล้วมันมีข้อจำกัดหลายอย่าง ซึ่ง เราอยากจะใช้ความสามารถที่เรามีอยู่ ให้มากที่สุดนะครับ ก็เลย คิดว่าแนวทางที่เราชอบก็คือการสอนนะครับ การสอนและการให้คำปรึกษาก็เลย มาเป็นแนวทางในเรื่องของการเป็นวิทยากรและเป็นที่ปรึกษา ซึ่งปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับเพราะว่า
ค่ะ
พอได้ให้คำปรึกษาแล้วเนี่ยก็ทุกคนก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์แล้วก็ทำให้ธุรกิจเขาดีขึ้น ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ ทำประโยชน์ได้นะครับ ก็เลย
ค่ะ
คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็มี ข้อมูลนะครับ มี จะเรียกว่าองค์ความรู้หรือสิ่งที่เรารู้มานะครับ ในการศึกษามาตั้งแต่ในอดีตการเป็นผู้บริหารก็ตาม แล้วก็มาเป็นที่ปรึกษาก็ตามเนี่ย เราคิดว่าเราเห็นปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยสำหรับผู้ประกอบการ ก็เลยคิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อให้ผู้ประกอบการได้อ่านแล้วก็เห็นแนวทางในหลักการบริหารที่ดีนะครับ ที่ดีต้องบอกว่าดีด้วย
ค่ะ
เพราะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็โดยเฉพาะการที่ผ่านวิกฤตนะครับ ในเรื่องของโควิด -19 ก็ตามนะครับ Digital Disruption ก็ตามเนี่ย
อือฮึ
นะครับ ผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ บางรายถึงไปไม่เป็นเลยนะครับ
อือฮึ
ก็เลยคิดว่าอยากจะทำหนังสือสักเล่มหนึ่งนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการอ่านเพราะจริงๆแล้วการที่ผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ย ผมก็มีข้อจำกัดในการที่ไปพบผู้ประกอบการเหมือนกันเพราะไม่ได้มีเวลาไปพบได้ทุกรายนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็เลยว่าคิดอยากจะเอาความรู้นะเนี้ยมาเขียนหนังสือแล้วก็ให้วิธีการ ให้ know how นะครับให้ how to ในการที่ไปทำต่อนะครับเพราะสิ่งที่ผม
ค่ะ
เห็นมาจากการที่ผมอ่านหนังสือมาเยอะแยะเนี่ยนะครับก็พบว่า ผมรู้สึกติดใจว่าผมอ่านหนังสือแล้ว
ไปไม่สุด
ผมไปไม่สุดก็คือ
ที่อาจารย์บอกค่ะ
ผมไปไม่สุดเอ๊ะจะทำยังไงต่อ
อือฮึ
นะครับผมก็พยายามรวบรวมเรียบเรียงต่างๆว่า ถ้าเป็นเครื่องมือเหล่านี้ถ้าเป็น ระบบบริหารแบบนี้ เราจะต้องทำยังไง
ค่ะ
เราต้องมีเครื่องมืออะไรมีวิธีการยังไงมีแบบฟอร์มยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีกระบวนการทำงานยังไง
ค่ะ
ก็เลยเรียบเรียงมา ระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องออกหนังสือได้ละนะครับต้องออกหนังสือได้ละ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยพยายามโทรหาสำนักพิมพ์นะครับ
ค่ะ
ก็มาพบกับคุณบุ๋มนี่แหละนะครับที่ให้คำแนะนำได้ตรงประเด็นนะครับก็เลยเอาข้อมูลทั้งหมดมาให้คุณบุ๋มดูว่า สิ่งเหล่านี้ผมอยากเขียนหนังสือ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้ว แรกๆเนี่ยที่มาพบคุณบุ๋มเนี่ยยังฟุ้งอยู่เลย
ค่ะ
<laughs> ยังฟุ้งอยู่เลยก็คือเราไม่รู้จะเรียบเรียงยังไงเนาะคือข้อมูลเราเยอะมากเลยแต่เรา ยังเรียบเรียงไม่ถูกนะครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแทรกอาจารย์นิดนึงค่ะว่าเป็นไปตามคุณสมบัติที่เคยบอกเลยว่าคนที่จะเขียนหนังสือคนที่จะลุกขึ้นมาเขียนหนังสือเนี่ยคือ
ครับ ครับ
อ่านหนังสือของคนอื่นแล้วมีความรู้สึกว่าเราเขียนได้เคลียร์กว่าดีกว่า
ครับ ครับ
ถ้าเราเป็นคนเขียนถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับครับ
ค่ะเพราะว่าอยู่ในประสบการณ์ของการเป็นที่ปรึกษามากว่า10 ปีเห็นคนเห็น pattern ได้รับการตกผลึกองค์ความรู้มาหลากหลายรูปแบบ
ครับ ครับ
นะคะจนมาสู่การที่อยากจะเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งเพื่อถ่ายทอดให้ผู้ประกอบการนะคะ
ครับ
ได้อ่านตรงนี้ได้อย่างชัดแจ้ง
ครับครับ
ค่ะคราวนี้คำถามต่อไปค่ะอาจารย์แล้วอาจารย์ตั้งหลักในการเขียนหนังสือเป็นรูปเล่มได้ไงเพราะว่าวันที่เราเจอกันครั้งแรกอาจารย์ยังไม่มีต้นฉบับเลย
ใช่
ค่ะ
คือจริงๆก็พยายามศึกษาดูนะครับว่า หนังสือเขาเขียนกันยังไงบ้างก็พยายามศึกษาดู นะครับต้องเขียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็เลยมาตั้งหลักว่าเราควรจะเก็บรวบรวมข้อมูลอะไรต่างๆนะครับแต่ด้วยความที่เราอยากจะเขียนเราก็พยายามโทรสำนักพิมพ์ต่างๆนะครับก็ไม่มีใครให้คำแนะนำได้ดีนะครับก็เลยมาเจอที่คุณบุ๋มนี่แหละก็ยกมาเลย <laughs> นะครับก็ยกเอกสารมาเลยเนี่ยคุณบุ๋มดูหน่อยเนี่ยผมจะเขียนได้ไหมแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่คุยกันแล้วก็รู้สึกว่าคุณบุ๋มให้คำแนะนำดีก็เลยกลับไป ในการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับรวบรวมทั้งหมดแล้วก็เริ่มต้นเขียนนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ
เพราะมีแต่ความตั้งใจจริงๆนะครับมีทั้งความตั้งใจจริงๆในการที่จะเขียนนะครับ
ค่ะ มีความตั้งใจและมีองค์ความรู้แบบมหึมาเป็นแบบมหาสมุทรเลยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะคราวนี้อาจารย์ก็มาสู่การตกผลึกองค์ความรู้อย่างเป็นระบบระเบียบมากขึ้น
ครับ ครับ
และปัญหาและอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งคือณวันนั้นที่เราเขียนกันน่ะอาจารย์มีความฮอตมากเลยคือเป็นคนที่ไม่มีเวลาเลย
ครับ
นะคะเพราะว่า ตำแหน่งที่ปรึกษาเนี่ยค่ะส่วนใหญ่คือต้องเดินทางแล้วทุกภาคส่วนธุรกิจตอนนั้นต้องการเวลาของอาจารย์ทั้งสิ้น
ครับ ครับ
อาจารย์บริหารยังไงให้เป็นหนังสือเล่มนี้จบได้คะ
ครับด้วยการที่เราเป็นที่ปรึกษาเนาะเราก็ต้องสอนระเบียบวินัยให้กับผู้ประกอบการให้กับพนักงานที่เราไปให้คำปรึกษาเนาะเราก็มาสร้างระเบียบวินัยของเรา
ค่ะ ค่ะ
ผมก็พยายามใช้เวลาวันละ1ชั่วโมง
อ่า
สูงสุดวันละ2ชั่วโมง
ค่ะ
เดิมนอน4ทุ่มก็นอน5ทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็พยายามแบ่งเวลาให้ชัดเจนนะครับ
อือหือ
ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับหนักพอสมควร
อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีวินัยอย่างชัดเจนเนี่ยก็จะทำให้เรา
อือหือ
สามารถที่จะฝ่าฟันไปได้นะครับ
สร้างผลลัพธ์
ใช่ใช่เพราะมี passion อย่างชัดเจนว่าอยากจะเขียนหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย หนังสือเยอะมากคือซื้อเยอะมากก็มีความฝันว่าวันหนึ่งอยากจะเป็นนักเขียนบ้าง
ได้โอกาสบ้างค่ะ
นะครับ อยากเขียนหนังสือบ้างเพราะว่า มันเหมือนกับความฝันนะของคนว่า
ค่ะ
เรารักหนังสือเนาะเราก็อยากมีชื่อบนปกสักหนังสือสักเล่มหนึ่งอะไรเงี้ยในชีวิตนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้สมใจนึกไหมคะอาจารย์
สมใจฮะสมใจนะครับสมใจว่า
ค่ะแล้วก็ในการสร้างเหตุอาจารย์จะสอนเรื่องเหตุกับผลเนอะในการสร้างเหตุวันละชั่วโมงเนี่ยค่ะใช้ระยะเวลานานไหมคะอาจารย์กว่าเล่มนี้จะออกมา
ครับ ครับ
สู่ท่านผู้อ่านได้
ครึ่งปีครับ
อ่าใช่ค่ะ
ครึ่งปีน่าจะบวกด้วย
ค่ะ
<laughs> น่าจะบวกด้วยนะครับใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ค่ะ อือหือ
เพราะว่า อย่างที่บอกความรู้มันกระจายมากนะครับกว่าจะเรียบเรียงกว่าจะหาเอกสารหาไฟล์หาอะไรต่างๆแล้วก็มานั่งเรียบเรียงเพราะสิ่งที่เราเก็บนั้นบางทีเราไปสอนเขาบางทีเราก็ไม่มีรูปแบบอะไรชัดเจนแต่เราเอาความรู้ที่อยู่ในตัวสอนเลย
อือหือ อือหือ อือหือ
สอนสดเลย แต่วันนี้เราเขียนหนังสือเนี่ยมันไม่ใช่สดละ
ค่ะ อือหือ
มันต้องมาเรียบเรียงเป็นรูปเล่มเรียบเรียงคำพูดนะครับถูกต้องอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
แล้วต้องถูกต้อง
หนักพอสมควรนะครับครับ
ค่ะแล้วหนังสือเล่มนี้ประกอบด้วยรูปประกอบแล้วก็ pattern แบบฟอร์มค่อนข้างเยอะตรงนี้อาจารย์ไปได้ไอเดียหรือประมวล
ครับ ครับ ครับ
คิดมาจากยังไงคะ
โอ้คำถามนี้ดีมากก็คือสิ่งที่เราอย่างที่ผมบอกอะว่าตั้งแต่ผมทำงานมาเป็นผู้บริหารบริษัทเอกชนแล้วมาเป็นที่ปรึกษาเป็นวิทยากรเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือว่า เวลาที่หนังสือที่ให้ความรู้หรือคนให้ความรู้เนี่ย ก็ให้ความรู้แต่หลักการกระบวนการ ก็น้อย แบบฟอร์มก็น้อยพนักงานหรือผู้ประกอบการเองก็ไม่รู้จะไปทำยังไงผมยกตัวอย่างนะ
ไปต่อยังไง
SWOT แล้วเขาจะทำอะไรต่อ มันต้องเชื่อมโยงกับ business model ไหม
อือฮึ
มันต้องเชื่อมโยงกับกระบวนการไหมแต่สิ่งที่เราเป็นที่ปรึกษาเราก็รู้ว่า
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้ถ้าทำแล้วต้องไปเชื่อมโยงนะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามเชื่อมโยงในหนังสือเล่มนี้ก็คือเกิดจากประสบการณ์ผมจริงๆนะครับในเรื่องหลักการหรือเรื่องระบบต่างๆเนี่ยเราก็เอาที่เป็นสากลมาอยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ
แต่สิ่งที่เชื่อมโยงเนี่ยผมพยายามเชื่อมโยงจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ
นะครับแบบฟอร์มที่เกิดขึ้นก็คือพยายามรวบรวมจากคนนู้นให้มาบ้างคิดเองบ้างอะไรบ้างนะครับเกิดขึ้นเป็นแบบฟอร์มที่ผมนำมาใช้
อือฮึ
นะครับก็จะเห็นว่าบางบทเนี่ยมีตั้ง22แบบฟอร์ม
อือฮึ
นะครับถามว่า เสียเวลามากไหม ถ้าผู้ประกอบการทำผมว่าเสียเวลามากแต่เขาจะไม่เสียเวลามากกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ที่ผมคิดว่านะครับ
อือฮึ ค่ะ หนังสือบริหารส่วนใหญ่ที่เรามีอยู่ในท้องตลาดนี้มาเป็นหนังสือแปลจากต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่
อ่าครับ ครับ
เล่มนี้มีความแตกต่างยังไงคะอาจารย์
ครับ คือ สิ่งที่แตกต่างเลยก็คือเอาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำงานจริง ปัญหาจริง
อืม
แต่ว่าหลักการอะไรต่างๆเนี่ย ก็จากต่างประเทศเยอะแหละไม่ว่า TQM ก็มาจากต่างประเทศแล้วนะครับ
ค่ะ
Value Chain ก็มาจากต่างประเทศแหละ
อือฮึ
แต่สิ่งที่อ่านหนังสือเหล่านั้นเขาก็เขียนแค่หลักการ
ค่ะ
นำไปใช้อย่างไรเนี่ยอันนี้แหละสิ่งที่ผมได้พิสูจน์แล้วว่าต้องมานำใช้แบบนี้นะ
ค่ะ
ต้องคิดแบบนี้นะ
ค่ะ
ต้องเชื่อมโยงกันแบบนี้นะ
ค่ะ
มันถึงจะใช้เครื่องมือเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องนะครับอันนี้คือสิ่งแตกต่างเลย
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าหนังสือต่างประเทศเนี่ยเขาก็เขียนแค่หลักการ
อือฮึ
นะครับบางทีแบบฟอร์มก็ไม่มี
อือฮึ
กระบวนการจะไปทำไงต่อมันก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีแต่ว่าเขาเป็นแบบนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการให้ผู้ประกอบการจริงๆก็คือว่า
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องการให้ผู้ประกอบการเอาไปใช้ต่อได้
อืม ค่ะ
ผู้ประกอบการที่ไม่ได้ผมไม่ได้ให้คำปรึกษานั้น บางทีเขาก็หาไม่เจอ
อา
ว่าเขาจะหาจากไหน
ค่ะ
ถ้าเขาอ่านหนังสือเล่มนี้ของผมเขาอาจจะได้เปิดโลกกว้างขึ้นหรือได้เห็นอะไรมากขึ้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากจะให้อาจารย์ได้กล่าวถึงนะคะให้กับว่าที่นักเขียนคนใหม่ๆที่มีความฝันเหมือนอาจารย์เนี่ยค่ะว่าจะมีอย่างรุ่นพี่อย่างเงี้ยค่ะที่ทำได้สักคนหนึ่งเนี่ยค่ะต้องยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับครับ ครับ ครับ ครับอันดับแรกเลยก็คือเราต้องมีความรักก่อนมีจิตใจที่เรามี passion ของเราว่าเฮ้ยเราอยากจะเขียน
อืม
นะครับเราอยากจะเขียน ข้อมูลที่มีอยู่ในตัวเนี่ยหลังจากที่เรามี การให้คำแนะนำจากสำนักพิมพ์แล้วเนี่ยเราก็มาเรียบเรียง
อือฮึ
ตามให้คำปรึกษานะครับเพราะจริงๆแล้วการที่เราไม่เคยเขียนเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับว่าเราจะเขียนได้เลย
อืม ภาษาไม่ได้อะค่ะ
นะครับ เราเขียนไม่ได้เลยอยู่แล้วอันนี้จำเป็นเลยที่เราจะต้องมีที่ปรึกษาอันนี้ผมยอมรับเลยงั้นผมถึงบอกว่าผมหาที่ปรึกษามาหลายที่นะครับผมก็มาถูกใจที่คุณบุ๋มเพราะว่าคุณบุ๋มให้คำปรึกษาที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ขอบพระคุณค่ะ ค่ะอือฮึ
ในการที่เราจะต้องเขียนยังไงอันดับแรกเลยผู้เขียนเนี่ยจะต้องมี มีความอยากก่อน
อืม
แล้วสองก็คือมีข้อมูลก่อน
ค่ะ
มีสิ่งที่จะไปแก้ปัญหาให้กับใครอ่ะใครคือกลุ่มลูกค้าใครคือกลุ่มคนที่จะอ่านใครคือกลุ่มเป้าหมายเรา
อือฮึ อือฮึ
นะครับเราถึงจะให้ได้ถูกกลุ่มนะครับแล้วก็หาที่ปรึกษาดีๆในการที่จะช่วยกันผลิตหนังสือนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางสำนักพิมพ์วิชนะครับที่ถ้าไม่ได้สำนักพิมพ์วิชเนี่ยผมก็คงไม่ได้ ขึ้น top 10 ของ C1 นะครับในหมวดของบริหารธุรกิจนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอือฮึ
อันนี้ก็ต้อง คือก็เกินเป้าหมายนะครับผมคิดว่าแค่เราขายได้มีคนอ่านอันนี้ผมก็พอใจละแต่ในวันนี้ก็ขึ้น
อือฮึ
top 10 ได้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณทางสำนักพิมพ์มากนะครับ
ค่ะ ค่ะและอย่างที่ผมเคยบอกว่าหนังสือเนี่ยเป็นแค่ด่านแรก
ครับ
หนังสือจะเป็นนามบัตรที่มีชีวิตต่อยอดไปถึงงานอื่นๆเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับ คือตอนนี้ก็มีการ add friend กัน <laughs> เยอะพอสมควรนะครับมีการ
ค่ะ
ขอให้ไปบรรยาย
อา
มีการขอให้ไป สอนอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
เยอะแล้วครับเยอะแล้ว
ค่ะขณะเพิ่งจะเข้าตลาดได้สักสัปดาห์หนึ่งนะคะอือฮึ
นะครับ ครับ ก็เลย คิดว่าโอ้นี่เราจะเหนื่อยขึ้นอีกแล้ว
<laughs> ได้ให้ความรู้คนเยอะขึ้นนะคะ
นะครับอายุ ครับอายุขนาดนี้แล้วเราแต่ก็ยินดีครับเพราะว่าก็อยากให้คนได้อ่านแล้วก็นำไปเกิดประโยชน์นะครับคือผมไม่ได้เขียนเพื่อให้แนวทางหรืออะไรแต่ผมอยากเขียนแล้วก็ให้เขาเกิดประโยชน์ในการใช้งานนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะเพราะเดี๋ยวอาจารย์จะมีคอร์สออนไลน์อีกที่จะเจาะลึกหนังสือเล่มนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์ฝากผลงานหนังสือเล่มนี้ค่ะไว้ในอ้อมใจของผู้อ่านทุกท่านค่ะ
ครับก็หนังสือเล่มนี้นะครับก็คือคัมภีร์บริหารธุรกิจสู่ความยั่งยืนเนี่ยนะครับ คือจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้นะครับคือต้องการให้ผู้ประกอบการนะครับผู้จัดการผู้บริหาร นะครับแล้วก็ผู้สนใจทุกท่านได้มีความเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ ดำเนินธุรกิจหรือจัดการธุรกิจเนี่ยให้สู่ความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก นะครับไม่ใช่เรื่องยากแต่มันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ชี้นำนะครับชี้นำแล้วก็ มีกระบวนการมีเครื่องมือมีระบบที่ถูกต้องที่ชัดเจนนะต้องบอกงี้นะครับที่ชัดเจนในการนำไปสู่การปฏิบัตินะครับซึ่งผมก็เขียน ในทุกๆส่วนนะครับที่เป็นในเรื่องของการบริหารเหล่านี้ไว้ให้เพียบพร้อมแล้ว มีทั้งกระบวนการนะครับมีทั้งแนวคิด มีทั้งแบบฟอร์มมีทั้งตัวอย่างด้วยนะครับไปดาวน์โหลดดูได้เลยนะครับ ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับขอขอบคุณมากครับแล้วขอบคุณสำนักพิมพ์วิสด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ฝากนะคะสำหรับหนังสือเล่มใหม่นะคะของสำนักพิมพ์วิชนะคะซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้บริหารผู้ประกอบการนะคะอยากให้ได้อ่านกันจริงๆเพราะว่าเป็นการตกผลึกขององค์ความรู้นะคะที่ได้จากการสัมผัสนะคะผู้ประกอบการจริงที่เกิดวิกฤตและก็ที่สำเร็จนะคะทั่วประเทศนะคะก็แนะนำนะคะติดตามได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป นะคะหรือที่นะคะ เพจของ Wish Group นะคะก็ inbox กันเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณอาจารย์นะคะวีรปรัชญ์มากๆเลยนะคะที่มาได้แบ่งปันแล้วเดี๋ยวคงได้ติดตามกันสำหรับองค์กรต่างๆนะคะ Direct นะคะพูดคุยกับอาจารย์ได้นะคะแล้วก็ติดตามคอร์สออนไลน์ที่อาจารย์ได้ทำไว้อย่างเข้มข้นเร็วๆนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ